5 อาหารที่ห้ามกิน ถ้ามีเนื้องอกในมดลูกหรือในหน้าอกคืออะไรบ้างคะ
อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายเนาะ เช่นหมู3ชั้นเป็นต้น แต่ถ้าเรากินเป็นลีนก็คือเช่นแบบมีเนื้อแดงนะคะ แต่ไขมันน้อยหน่อยอย่างเงี้ย อันเนี้ยโอเค อันดับที่2ก็คือแป้งขัดสี น้ำตาลขัดสี แล้วก็มีแบบคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไป ที่ทำให้เหมือนกับน้ำหนักขึ้นได้ง่ายอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็จะบอกว่ามีชัดเจนว่าความอ้วนเนี่ยทำให้ก้อนเนื้อมันโตได้ง่าย แล้วที่สำคัญก็คือของหวานธรรมดาเลย เช่นอะไรที่มันมีแบบว่าน้ำตาลเยอะๆ ก็อาจจะควรหลีกเลี่ยงนิดนึง อะไรก็ตามที่มันแปรรูป เช่นสมมติคุณกินพวกแครกเกอร์เป็นแบบแป้งแผ่น แต่ว่าดูแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นแป้งแผ่นอะไรก็ไม่รู้ว่าทำมาจากแป้งอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย จะทำให้หนึ่งก็คือเราได้รับสารเคมีค่อนข้างเยอะ อาจจะทำให้เขาเรียกว่า gut microbiome ในลำไส้เราค่ะ หรือแบคทีเรียที่ดีมันเริ่มเพี้ยนเกินไป แล้วก็สร้างตัวที่ไม่ดีเยอะ อาจจะทำให้มีปัญหากับการดีท็อกเอสโตรเจนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถัดมาค่ะก็คืออาจจะเป็น part ของกรรมวิธีละค่ะ แล้วก็ต้องเลือกวิธีกรรมวิธีในการทำอาหารด้วย เช่นว่าควรจะเป็นแบบต้มไหมนะ หมูกระทะอาจจะเลี่ยงไหม อาจจะมีสารก่อโรคมะเร็งเนาะ แล้วก็สารที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ง่าย ซึ่งเหล่านี้ก็ไม่โอเค